สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญธรรมบัวทอง จากช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้พาท่านเที่ยวชมทัศนียภาพภูทับเบิก ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ติดอันดับท็อป 10 ของประเทศก็ว่าได้ ช่วงไปเที่ยวครั้งนี้ อยู่ระหว่างปลายฝน ต้นหนาวพอดี จึงได้เห็นความแปรปรวนของอากาศ ซึ่งมีทั้งฝน ลมหนาว และร้อน ภายใน1วัน การเดินทางไปภูทับเบิกครั้งนี้ ใช้เส้นทางพิษณุโลกภูทับเบิก โดยผ่านโนนไทย และอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างเอียงราด ไม่สูงชันมากนัก ประมาณ 30-35 องศาเท่านั้น อีกทั้งสองข้างทาง มีต้นไม้ร่มรื่น ขึ้นคลุมตลอดเส้นทาง มองไม่เห็นด้านล่าง มองไม่เห็นความสูง จะรู้ก็ต่อเมื่อไปถึงจุดชมวิวสูงสุดบนภูทับเบิกแล้วนั่นแหละ จึงจะรู้ว่ามันสูงแค่ไหน แต่ถ้าใครชอบความตื่นเต้น ชอบความสูง ชอบความหวาดเสียว
ร่องกล้า
ก็ไม่ต้องเลี้ยวเข้าโนนไทย ขับรถตรงไปแล้ววกกลับขึ้นภูทับเบิก ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใครๆ
ภูทับเบิกทับเบิก 23 กิโล
ต่างบอกว่า มันช่างอึ้งตึ้งเสียวจริงๆ ต้องลุ้นกันตลอดเส้นทาง ไม่มีต้นไม้ข้างทาง มองเห็นวิวทิวทัศน์ ชัดเจน ส่วนระยะทางไม่แตกต่างกันมากนัก ใช้เวลาต่างกัน เพียงไม่กี่นาที แต่ที่เลือกเส้นทางนี้ด้วยเหตุผลก็คือ เป็นแผนการเดินทางไปนมัสการพระพุทธชินราชที่พิษณุโลก
ไหนปะ
แล้วไปภูทับเบิก และอีกอย่าง ไม่อยากใช้เส้นทางเพชรบูรณ์ภูทับเบิก เพราะกลัวความสูงชัน แต่เที่ยวกลับคงหนีไม่พ้น ต้องใช้เส้นทางนี้
ซื้อขนม
เพราะใกล้กว่าขึ้นไปพิษณุโลก
อะไรลองว่ากินได้ไหม
ยายขึ้นมา
โอ้โหขอโทษครับ
อะไร
น้ำมันกระเด็น
อ่ะเรียงโค้งขวาขึ้น ขึ้นเลยใช่ไหม
ภูทับเบิกครับ
อ๋อ ไหวใช่ไหม มา
ขึ้นไหวไหม
ป้าป้าป้าใจเย็นดูน้ำสิ
ดูน้ำดูน้
ป้า
อะไร เพราะน้ำฝ้นมั
ได
ำนี่ได
นตกน้ำมันก็ต้อ้งไหลลงมา
น้ำตรงนี้มันไหลลงมาไม่เป็นไรได้แต่ระวังลื่นกันนั่นแหละ อ๋อดูน้ำสิ
ได้ได้ได้
ภูทับเบิก ฝนตกกระหน่ำเลย โอ้
อ่า เลยเวลาที่จะ ค่ะ ใหญ่
เออเหมื
โอ้ยดูสูงนี่
อนรีสอร์ทเราอาจจะจบนะเนี่ยตอนนู้นสว่าง
โอ้นี่เขาไปชมวิวกันน่าดูแต่ทางซ้ายมือเนี่ย
อ่าจ้า
อันนี้มันบังวิวหมดเลยร้านค้า นี่นู่นวิวโอ้โหสวยจังเลย
เราต้องลงจริงใช่ไหมขวัญ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งป้าตรงไป
นี่วิวสวยจังเลยโอ้โหลงไม่ได้หรอก ลื่นแน่นอน
เอ็นขาไปนอนเดียวดีกว่าไป
นี่ป๊าป๊ากับแม่เคยมากางเต็นท์ตรงนี้แหละ
เออ
นอนเต็นท์
มานอนได้ไงก็ไม่รู้ไม่มีใคร
ก็เธอก็หัวสูงขึ้นเรื่อยๆฮะ
ฟ้ามันแถวนี้แหละ
โอ้นี่
เดี๋ยว
สูงมากเลย
เอาก็ไปในงาน
ขึ้นเลย
นี่ฟ้าขวามือตรงไปตรงไปแล้วขวามือ
ไหน ไหน ตรงไปตรงไหนอ่ะ
ทางนี้
ไหน
ทางนี้
เออ
รถช้าๆก่อนเดี๋ยว
มีมอเตอร์ไซค์อยู่นะ ไล่วินป่า
ตรง ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่เดี๋ยว ป้าตรงไป ป้าขึ้นมาได้ใช่ไหม
นะ
ต้องมาหาที่กลับรถนี่ไง
นี่
P4 P4
อ่ะขวาไป
เอ๊
อ้าวไหนบอกว่ามีที่จอดทุกคัน
ต้องมีที่จอดตอนนี้
แล้วก็ ป้าไปจอดข้างคันขาวได้ไหม มันแคบไหม
ก็ลองดูก่อน
ถึงแล้วลูก
อ้าวไม่ตกพอมาถึงรีสอร์ทแล้ว
นี่ที่นอนริมหาดจ้า
มันอยู่แล้วไงเพราะมันอยู่
โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าคันขาว
ถามว่าได้ไหม
ที่จริงคันขาวต้องจอดชิดกว่านี้มั้ง
เดี๋ยวต้องถามเขาเพราะว่ามันต้องเป็นที่จอด
ห้องพัก P4 Chilling P4 Chilling ข้างในก็โอเคอยู่นะ เพราะนอนได้ถึง4 คนนะ เอาขวัญมานอนนี่ก็ได้ นี่ห้องน้ำเขาก็ดีนะยายโอเคอยู่นะ แต่ว่าดีกว่าเมื่อคืนอีกนะ
ดีกว่า
<laughs> มีโทรทัศน์ให้ดูอีกต่างหาก
ดูดีกว่า
เมื่อคืนไม่มีโทรทัศน์
อันนั้นแบบชาวบ้านทำอ่ะ
ใช่
ชาวบ้านจริง
มีตู้เย็น มีอะไรบ้างให้บ้างในตู้เย็น มีอะไร เฮ้ยขวัญมานอนนี่ก็ได้นี่ขวัญ
ควันอยู่ข้างบน
มันจะนอนบนเหรอ
ไม่ควันชมวิวอยู่ข้างบน
อ๋อชมวิวมานอนนี่ก็ได้นี่ลูก
เดี๋ยวมาเป่าเค้กที่นี่
เอามาเป่าเค้กนี่ก็ได้ ที่นอนก็โอเคสวยอยู่นะ นี่วิวข้างนอกนี่ วิวบนร้านจริงๆนะเนี่ย
ที่จริงห้องนึงก็คือนอนได้หมดเลยสี่คน
โอ้ใช่นอนนี่แหละ แต่ว่าจองไปแล้วใช่ไหม
ใช่
จ่ายกันไปหมดแล้ว โอ้โหดูสิ
เพราะว่าขวัญกลัวไงก็เลยเอาข้างหลังให้อีก
วิวบนร้านจริงนะเนี่ย
ว่าวิวนี้สวยอ่ะ
สวยมากเลย
สวยกว่าที่คราวก่อน
เขาคอสวยมันสูงกว่าเขาคอครับ
สูงกว่าเขาค้อยไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะส่วนเนี้ย
ภูทับเบิกครับ
มันจะไอ้มันมีแบ่งเป็นส่วนสัดส่วนไหม
ไม่
ไม่ตรงส่วนนี้เป็นเนินอะไรตรงนั้นเนินอะไรไม่มี
ไม่ครับอันนี้ก็คือเนินจุดชมวิวภูทับเบิกเนี่ยทางขึ้นเห็นไหม
อ๋อ โอ้นี่ทางขึ้นใช่ไหมที่เราขึ้นมาเหรอ
เป็นงูเลย
ที่เราขึ้นมาหรือเปล่า
ไม่ครับเรามาอีกทางนึง
เรามาอีกทาง
ใส่หมวกให้มาหน่อยได้ไหม
ฮะ
นี่วันนั้นดูวิว
อีห้องเราแล้ว
วลาน
นี่ก็นอนได้หมดเลยขวัญสี่คน
ดูทางขึ้นสิโอ้โห
ก็มันก็เนี่ยมันก็มีสี่เตียงก็นอนได้หมดเลยถ้าอยากชมวิว
เป็นงูเลื้อยเลย
ป้าฉีดยัง
ยัง
เอาแอลกอฮอล์มาฉีดก่อน
เอาวันนั้นอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าเข้าไปฉีดให้ นู่น ดูทางงูดูทางงูที่เราจะลงเอาขวัญดูโลก
โอ้โหดู
โอ้มี
วิ่งไปทั่ว ทุกเส้นดีไหมเนี่ย
เมื่อวานราคาถูก
แม่ใส่หมวกสิแม่ใส่หมวก แม่ดูตรงนี้สิใบปาก
จ้ะข้างนอกนี้จะเป็นที่ขายอาหาร
แม่
จ้า
ใบปากสิ
จ้า
แม่เอา
พรุ่งนี้ยิ่งพีคกว่านี้จ้า
ไม่ได้ซื้ออะไรอ่ะเนี่ย
พรุ่งนี้พีคกว่านี้